การแสดงในครั้งนี้เรานำบทพระนิพนธ์ เอ่อเรื่องรามเกียรติ์ของเอ่อในรัชกาลที่หนึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนี่ยมาเป็นหลักในการประพันธ์บทนะฮะแต่ว่า บางอย่างเนี่ย ในการประพันธ์บทโขนในการแสดงแต่ละครั้งเนี่ย มันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตัดต่อ เพื่อว่าให้มันมีความกระชับแล้วก็มีความสนุกสนานยิ่งขึ้นนะฮะเพราะว่าบทพระนิพนธ์เนี่ยจริงๆแล้วเป็นบท เป็นบทอ่านนะฮะทีนี้เมื่อนำมาแสดงเนี่ยเป็นบทละครถ้าทำเป็นบทละครก็จริงแต่ว่าเป็นบทอ่านเมื่อนำมาแสดงเนี่ยต้องมีการปรับเปลี่ยนตัดต่อนะฮะและเพื่อเอ่อการแสดงในยุคปัจจุบันเนี่ย เราก็นำบทพระนิพนธ์เนี่ยมาตัดต่อในบางส่วนเพื่อให้มัน อยู่ใน องค์ประกอบของเวลาที่จะใช้ในการจัดการแสดงเนี่ยในเวลาประมาณสองชั่วโมงเศษๆนะครับก็แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้จะตัดต่อใหม่หรือปรับปรับปรุงใหม่เนี่ยความสนุกสนาน ความ ที่เรายังคงรักษาจารีตแบบแผนของนาฏศิลป์โขนซึ่งเป็นสืบทอดมาจากราชสำนักเนี่ยยังคงอยู่ครบถ้วนทุกประการนะฮะไม่ว่าจะเป็นฉากของการตรวจพลฉากของการรบนะฮะและบทบาทของตัวแสดงแต่ละตัว แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในคราวนี้ เราได้เน้นในเรื่องคุณธรรมที่ผู้ชมเนี่ยจะได้รับไปนะฮะก็เน้นๆในเรื่องของความ กตัญญู ความเสียสละนะฮะแล้วก็ ความเสียสละแล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราได้สอดแทรกในบทตอนท้ายๆที่ตรงตอนกุมภกรรณสอนพิเภกเนี่ยนะฮะเราก็ได้สอดแทรกในเรื่องของความจงรักภักดี ต่อราชวงศ์จักรีเข้าไปด้วยครับอันนี้ก็เป็นเป็นส่วนที่เรา ได้เพิ่มเติมแล้วก็คิดว่าในสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราควรจะให้ ผู้ชมในยุคปัจจุบันหรือ คณะผู้ชมต่างๆที่เป็นเยาวชนที่เป็น ผู้สูงอายุอะไรก็ตามนะฮะที่มาชมเนี้ย จะต้องได้คุณธรรม ในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้สอดแทรกไปด้วยครับ
ค่ะอาจารย์อาจารย์ขาที่บอกว่ามีการปรับแต่งบทอะค่ะมีการเสริมมีการปรับเข้าไปมากน้อยขนาดไหนคะ
เอ่อค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะเพราะบทพระนิพนธ์เนี่ยมันก็ที่ที่บอกไว้ไว้ตอนแรกมันเป็นบทอ่านเพราะฉะนั้นเรื่องมันจะย้อนไปย้อนมานะฮะเพราะฉะนั้นเราเมื่อเราทำเป็นการแสดงเนี่ยเราจะต้องตัดไอ้พลความต่างๆออกไป
ค่ะ
เพื่อว่าให้มันกระชับอย่างเป็นต้นว่า ฉากที่เอ่อ หนุมาน จะไปสืบข่าวเนี่ยเราก็ปรับใหม่แทนที่จะไปต้องไปที่ตำหนักของนาง กุมภกรรณนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไปแอบดูไปฟังนางกำนัลคุยกันอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องตัด เพื่อให้มันมีความกระชับแล้วก็มีความสนุกสนาน
ค่ะ ค่ะ
ไม่เยินเยอครับ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของฉากกำกับการแสดงต่างๆค่ะเอ่ออีกไม่กี่วันจะเปิดม่านแล้วค่ะตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะคิดว่า
ตอนนี้คิดว่าประมาณ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เหลือที่วันนี้วันวันแรกที่เราจะเข้ามาที่ศูนย์วัฒนธรรมเพื่อจะให้นักแสดงเนี่ยมาเซตกับกับกับฉากแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เอ่อแสงสีต่างๆวันนี้เป็นวันแรกครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ค่ะมีความยากง่ายยังไงบ้างคะเพราะว่าในส่วนของบทประพันธ์เองครั้งนี้ก็เหมือนปรับมาก็ค่อนข้างเยอะแต่ในส่วนของฉากของตัวละครมีความยากง่าย
ถามว่าความยากง่ายยังไง เนื่องจากว่าท่านอาจารย์ประเมศซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติทำบทไว้ให้เนี่ยนะครับ เราแบ่งเป็นสององค์องค์ทั้งหมดก็เก้าฉากด้วยกันนะครับแล้วก็
ค่ะ
ในองค์แรกเนี่ยจะเน้นให้เห็นถึงความงดงามของศิลปกรรมประกอบฉากเนี่ยนะครับ แล้วก็
ค่ะ
ลีลาท่ารำ การออกลีลาท่ารำของตัวแสดงไม่ว่าจะเป็นตัวยักษ์ตัวพระตัวลิงอะไรต่างๆตัวนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ในส่วนขององค์สองเนี่ยจะมีเนื่องจากว่าโขนมูลนิธิเนี่ยเราเน้นในเรื่องของรักษาเรื่องจารีตขนบธรรมเนียมประเพณีการแสดง
ค่ะ
ผนวกกับการที่เราจะนำเอาเทคนิคต่างๆเนี่ยเข้ามาผสมผสานซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ทุกปีเนี่ยประชาชนผู้ชมก็จะคอยดูว่าปีนี้จะมีอะไรนะมาแสดงให้เห็นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นเป็นสิ่งที่ยากที่เราจะต้องทำให้ทั้งสองส่วนเนี่ย เท่าๆกัน ไม่ให้ส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยมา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 บดบังความสำคัญของของแต่ละอันนะครับแต่เรื่องเทคนิคเนี่ยจำเป็นเพราะว่าทำให้เนื่องจากว่าการแสดงการแสดงโขนเนี่ยการดูโขนเนี่ยต้องใช้จินตนาการแต่เดิม
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเราเรามีเทคโนโลยีเรามีต่างๆเนี่ยจะทำให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นหนุมานว่ายน้ำก็ ว่ายน้ำเลย เอ่อกุมภกรรณลุกขึ้นมาสู้ต่อสู้อะไรเนี่ย
ค่ะ
เราต้องทำให้ให้ให้คนดูเนี่ยชื่นชมแบบว่าติดตามแบบว่าเห็นรูปธรรมจริงๆนะครับถามว่ายากง่ายไหมก็เดี๋ยววันนี้แหละครับวันแรกเราซ้อมเตรียมการมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ทั้งเก้าทั้งเก้าฉากเนี่ยครับแต่ว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เราจะมาประกอบกับฉากจริงๆ
ค่ะ อา ค่ะ
แล้วก็แสงอะไรต่างๆ
ค่ะฉากนี่คือยกเข้ามาส่วนหนึ่งหรือว่าทั้งหมดแล้วคะอาจารย์
อันนี้อันนี้น่าจะเป็นส่วนใหญ่
ส่วนหนึ่ง
ส่วนส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งเพราะ
ส่วนหนึ่ง
อา
จะมีอันนั้นเป็นตากตำหนักของกุมภกรรณ
ค่ะ
มีท้องพระโรงซึ่งจะต้องมีองค์ประกอบอีกเยอะมากอันนี้เป็นเป็นตัวกุมภกรรณที่จะนอนทดน้ำซึ่งจะมีสองลักษณะก็คืออันนี้จะเป็นให้เห็นภาพของนอนทดน้ำแล้วก็จะมีสองตัวนะครับซึ่งคราวนี้เราจะใช้
อาค่ะ
ศิลปะของการเชิดหุ่นเข้ามาประกอบเพื่อจะเห็นว่ากุมภกรรณกับหนุมานเนี่ยจะลุกขึ้นมาต่อสู้กันจริงๆเลยแทนที่จะใช้เฉพาะนักแสดง
อ๋อ ค่ะ
ให้เห็น
ถือ ถือว่าเป็นครั้งแรกไหมคะที่เอาแบบการเชิดหุ่นเข้ามาด้วยอะค่ะ
ไม่ไม่
เออไม่มีมีแล้วครับแต่ว่าครั้งเนี้ยจะจะพิเศษกว่าครั้งอื่นเพราะเอ่อที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการเคลื่อนไหวให้เห็นว่ามีการเคลื่อนไหวได้
ค่ะ
มีการอะไรกันได้แต่ว่าคราวเนี้ยจะใช้ศิลปะของการเชิดเนี่ยเข้ามาประกอบด้วยผสมด้วยครับ
ผสม ค่ะ
เอ่อผมเสริมนิดหนึ่งเพราะว่าการแสดงต่างๆแล้วนะเอ่อเราค่อนข้างที่จะเอ่อคิดลึกนะฮะแล้วก็ประณีต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ได้ครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นศิลปินแห่งชาติเป็นศิลปินผู้ใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ก็มาช่วยกันนะฮะไม่ใช่ว่าเราสองคนเนี่ยทำอะไรได้อย่างอย่างเดียวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือเราต้องต้องปรึกษาท่านอย่างเช่นคุณครูทัศนีเนี่ยท่านก็เอาเพลงร้องที่มีความไพเราะ
ค่ะ
ซึ่งไม่ค่อยจะแพร่หลายเนี่ยเอามาใช้
ค่ะ
คุณครูรจนาท่านก็คิดท่าของตัวนางซึ่งท่านได้รับการถ่ายทอดอ่าเป็นท่านเป็นศิลปินแห่งชาติเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ท่านก็ได้รับการถ่ายทอดมาจากครูเจริญจิตอะไรต่างๆเนี่ยก็เอามาเอ่อปรับเปลี่ยนให้มีความงดงามขึ้นแม้กระทั่งคุณครูท่านอื่นๆอย่างคุณครูรัตยะซึ่งท่านก็เป็นศิลปินแห่งชาติเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็คิดท่ากระบวนท่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งความงดงามในเรื่องของเอ่อเอ่อบทเอ่อเทเอ่อท่ารำถวายพระพรอะไรต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโขนของมูลนิธิเนี่ยเอ่อก็เท่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยให้คนเอ่อผู้ชมเนี่ยผิดหวังนะฮะคราวนี้เราก็ทำอย่างเต็มที่ต้องพูดอย่างเอ่ออย่างเปิดอกเลยว่าทำทุกครั้งเนี่ยมันยากขึ้นทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งนะฮะก็ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของเอ่อพระพันปีหลวงเนี่ยพวกเราทุกคนครูบาอาจารย์แม้กระทั่งเอ่อนักศึกษาที่เราออดิชั่นมาเนี่ยเขาก็มีความตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทในการแสดงในการขับร้องครั้งนี้อย่างเต็มที่
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้ฝากเชิญชวนนิดหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะเปิดม่านแล้ววันที่ สอง วันที่ สาม นี้ค่ะ
ครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับเอ่อให้มาติดตามชมนะครับเอ่อการชมครั้งนี้เนี่ยเอ่อนอกจากจะได้เห็นความงดงามความสนุกสนานแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนได้มาเป็นสักขีพยานให้มาเห็นหาคำตอบว่าทำไมโขนซึ่งเป็นศิลปะชั้นสูงของเราเนี่ยถึงได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปวัฒนธรรมเป็นมรดกทางวัฒนธรรม
ค่ะ
ที่จับต้องไม่ได้จากยูเนสโกนะครับ
ค่ะ
ทุกคนจะได้มาหาคำตอบว่าอ๋อ
ค่ะ
เพราะอย่างนี้นี่เองเราถึงได้รับการยกย่องครับเชิญชวนทุกท่านนะครับ
ต้องรีบจองบท ไอ้จองบัตรเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าบัตรเนี่ยเท่าที่ทราบมาเนี่ยก็ขายออกไปเยอะมากแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเรารอเวลาว่าจะมาดูตอนปลายๆเนี่ยอาจจะไม่มีบัตรนะฮะโดยเฉพาะบัตรที่ดีๆเนี่ยขอให้มาจองได้แล้วนะฮะรีบจองได้เลยนะครับก็เปิดจองนานแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราเราโทษนะครับเอ่อเราจะแสดงหลังจากที่รอบเสด็จสองรอบสำคัญแล้วเนี่ยนะครับก็จะเข้าเข้ารอบเนี่ยแต่ว่าเราจะมีเว้นหยุดวันจันทร์กับวันอังคาร
ค่ะ อา
นะครับ
ค่ะ
นอกนั้นการแสดงทุกวันครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ